ย้านฮักเรา เป็นหง แห่งสี แม่นบ่น้อ เจ้าว่าฮักอ้ายคักแน่ ย้านหมอลำแพงเว้าใส่ ให้อ้ายคิดคำฮ้อนนำ เจ้างามลาวัลย์เปรียบปานนางฟ้า ย้านวาสนา บ่สมคู่ควรงามคำ เจ้าเป็นหงส์สูงส่งกว่าอ้ายกาดำ มื้อใดปล่อยใจหาลำ ย้านเจ้าทำให้อ้ายช้ำใจ ย้านเด้ ย้านใจเทมา เศรษฐีเงินนำ ค่อยปะอ่อนพานางจากไป อ้ายเป็นคนเก่งดินคือหัวชิงไคร ย้านเจ้าเอาไปตัดไว้ ถิ่มไว้บ่ปากลงดิน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคือเก่าครับผม มื้อนี้พบกับผมบ่าวหนองคาย ชมรมคนหน้าวัด มักม่วนมักแซ่บ ตามกะเยิมคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิมาแนะนำการเล่นอินโทรเพลงของจ่าหรอย เฮนรี่ครับผม เป็นชื่อเพลงว่า หัวชิงไคร เนาะ ก็จากต้นคลิปที่ผมเล่นให้เบิ่งเป็นตัวอย่างแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะลองเล่นช้าๆอีกเทื่อนึงเนาะครับผม ก่อนค่อยสิลงรายละเอียดอีกรอบเนาะ ก็เริ่มเลย เพลงนี้อยู่ในคีย์ B minor ครับผม ถ้าว่าผมใช้คาโปนี่ปุ๊บ ก็จะมาจับเป็น A minor นะครับผม ก็เริ่มกันเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ลงรายละเอียดกันเลยครับ เดี๋ยวผมจับ B minor ดีกว่าครับผม จะได้เป็น บ่งงครับ เพราะว่า หลายคนบางคนอาจจะบ่มีคัปโปนะครับผม สาย 2 ครับ เริ่มจากสาย 2 ช่อง 3 ครับ สาย 2 ช่อง 3 hammer on มาที่ช่อง 5 ครับ สไลด์ก็ได้ครับ สาย 2 สาย 2 ช่อง 3 สไลด์มาช่อง 5 แล้วก็ช่อง 7 แบบนี้ครับ แล้วก็ลงมาสาย 1 ช่อง 7 แล้วก็สไลด์ สาย 1 ช่อง 5 มาช่อง 7 ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ครับ แบบนี้ 2 รอบครับผม ท่อนต่อไปเริ่มที่ช่องที่ 10 สาย 2 ครับ แล้วก็ลงมาช่อง 10 สาย 1 ช่อง 9 สาย 1 ช่อง 7 สาย 1 ครับ แล้วขึ้นมาช่อง 7 สาย 2 ช่อง 9 สาย 2 ช่อง 10 สาย 2 เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มาจบที่ช่อง 7 สาย 1 ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ แล้วก็จะ มีลูกสอดเข้ามา แบบนี้ครับ อีกเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น แบบนี้อีกรอบหนึ่งครับ สาย 2 ช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง 10 แล้วก็มาสาย 1 ช่อง 7 ครับ คือท่อนนี้มันจะเล่น 3 รอบ เอ้ย 3 รอบครับ พร้อม ตัวหลักแล้วก็ลูกสอดเข้ามาอีกครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอิ้นว่าหยังเนาะครับผม ผมร้องแบบนี้ จะแบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปครับ หลังจากที่ลงมาจบที่สาย1ช่อง7แล้วเนาะท่อนต่อไปก็จะขึ้นมา สาย2ช่อง10มาจากช่อง7ของสาย2อยู่แล้วครับ ขึ้นมาสาย4แล้วมานี่ สาย4ช่องที่9สาย4ช่องที่9สาย4ช่อง9แล้วก็มา3ช่อง7แล้วก็3ช่อง9แล้วก็สไลด์ลงมาช่องที่11ครับ แบบนี้ครับผม ท่อนต่อไปครับ สาย3ช่อง9ครับ ช่อง3ช่อง9แล้วก็มาช่องสาย2ช่อง7แล้วก็มาสาย2ช่อง10 3 9 2ช่อง7 2ช่อง10ลงมาสาย1ช่องที่9สาย1ช่องที่7นะครับ1 1ช่อง9ช่อง7 2ช่อง10 2ช่อง7 3ช่อง7 3ช่อง9ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปครับ สาย4ช่อง9สาย4ช่อง9สาย3ช่อง สาย4ช่อง9สาย2ช่อง10แล้วก็4ช่อง9 3ช่อง6 7 9ครับ แบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปครับ สาย4ช่อง7มาช่อง9แล้วก็กลับมาช่อง7ครับสาย4แล้วกลับมาที่ช่อง9อีกที สาย3ช่อง7ช่อง6แล้วก็มาจบที่ สาย ที่4ช่องที่9ครับ จะเป็นแบบนี้ครับท่อนนี้ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ ส่งเข้าร้อง อันนี้ เป็น full off ช่องที่ 10 สาย 1 กับช่องที่ 7 ครับ แล้วขึ้นมา ช่องที่ 10 สาย 2 แล้วก็ลงมาสาย 1 ช่องที่ 7 แล้วก็สไลด์ช่องที่ 10 สาย 2 มาที่ 12 ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว เริ่มตั้งแต่แรกจนจบ แบบช้าๆอีกรอบนะครับผม แบบนี้2รอบนะครับ สอดแทรกเข้ามาครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับ ผู้ที่กำลังฝึกหัด สนใจเพลง แนวนี้นะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับผู้ที่เล่นเป็นเล่นเก่งนะไม่ว่ากันนะครับผม ก็เป็นแนวทางนึงนะเผื่อ โดนจิตโดนใจคนที่กำลังฝึกหัดเพลงแบบนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอพอไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ